ดึกครับผม วันนี้ก็หยุดงาน จะไม่ได้หยุดตรงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะหยุดเปลี่ยนวันไปเรื่อย หยุดงาน แล้วก็ ไปดูหนังที่เมเจอร์รังสิต วันนี้ก็ฝนตกครึ่งวันตอนช่วงบ่ายถึงเท่าไหร่ ถึง 4-5 ทุ่ม เพิ่งหยุดไปเมื่อตอนเที่ยงคืนนี้ครับ ฝนเพิ่งหยุด ก็กะว่าจะคุยเรื่องม็อบ ที่ผ่านมาวันเสาร์นะครับ แต่กลับมาก็ดึกง่วงนอนก็เลยไม่ค่อยได้เล่าเท่าไหร่ พอดีวันนี้วันหยุดก็เลยจะเล่าสักนิดนึง ก็คือ คือก็ผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนี่นานประมาณ โอ้ยนานแล้วครับ ตั้งแต่น่าจะ20กว่าปีแล้ว20 30 30 40 ปีได้แล้ว ก็เจอม็อบสารพัดม็อบนะครับ เพราะว่าทำงานอยู่ด้านในกรุงเทพเราก็จะผ่านม็อบอยู่ประจำเวลาเขามีม็อบนะ เวลาเขามีม็อบอะไรก็ช่าง แต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่ เคยไปก็แค่ผ่านๆนะครับผ่านๆผ่านๆก็เห็น ก็มองๆไป แต่ว่าไปเยี่ยวเยี่ยวอะไรเนี่ยไม่เคย เพราะว่าในความคิดส่วนตัวเนี่ย คิดว่ามันไม่ใช่ย้อนยุคไปถึงยุคโบราณนะครับ ที่จะต้องไปใช้กฎหมู่ ประท้วง แต่ว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่า มันไม่ยืดเยื้อ เพราะว่าม็อบแต่ละครั้งที่เคยเกิดเหตุมาเนี่ย มันจะต้องยืดเยื้อ มันถึงจะสำเร็จตามที่เขาต้องการ อย่างเช่นตอนม็อบ เสื้อแดงใช่ไหมตอนที่เผาตึกเผาอะไรนั่นน่ะอันนั้นแหละ บางคนออกมาเรียกร้องอยากให้เขา ปฏิวัติ รัฐประหาร แต่ว่าถ้าเหตุการณ์มันไม่รุนแรง เขาก็ไม่ทำต้องให้มีการตายเกิดขึ้นหรือไม่ก็เผาตึกเผาห้างอะไรพวกนั้นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนทำก็โทษกันไปโทษกันมาแหละ แต่ส่วนตัวแล้วไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะว่า ถ้าเป็นยุคโบราณก็ว่าไปอย่าง เพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมาย ไม่มีกฎระเบียบอะไร แบบว่าใช้กฎหมู่ไปประท้วงเอาอะไรประมาณนี้ เพราะว่ายุคปัจจุบันนี้ก็สังเกตได้ว่า คนไม่ค่อยไปเยอะเท่าไหร่เพราะว่า รุ่นใหม่เนี่ยเหมือนกับ ไม่ได้ว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะเหมือนกับว่าสมัยก่อนเนี่ย ความคิดคนไม่พัฒนา ยังไม่พัฒนาอย่างเช่นว่า เราจะไปหาปูหาปลาหาอาหารเนี่ยเราต้องหาตามธรรมชาติอย่างเดียว แต่เมื่อสมองคนมันพัฒนาขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องไปหา ก็คือก็มีวิธีการเลี้ยงเพาะเลี้ยงขึ้นมา นั่นแหละก็เลยว่าอ๋อสมองคนเรานี่มันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยเนาะจากแต่ก่อนเนี่ย ไปหาตามหนองน้ำสาธารณะถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ได้กิน แต่ทุกวันนี้แค่มีเงิน แค่มีเงินไปซื้อกินตามตลาดก็มีเยอะแยะ แต่ก่อนคนไม่ค่อยค้าขาย มีตามต่างจังหวัดก็ภาคกลางเหมือนกันก็เหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนแล้วก็หาตามมีตามเกิดนะแต่ทุกวันนี้อะไรมันก็เพาะเลี้ยงได้หมด จากการที่สมองคนพัฒนาทุกเรื่องทุกอย่าง แล้วก็ ที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเวลาไปประท้วงเนี่ยก็เหมือนกับว่า ก็คือกฎหมายเขามีรองรับอยู่แล้วนะเขามีระบบขึ้นมารองรับอยู่แล้ว ทำไมจะต้องไปประท้วงให้แบบให้เสียเวลาอะไรประมาณนี้แหละเราก็ต้องทำมาหากิน แต่ว่าส่วนมากที่ไปประท้วงก็มีแต่คนรวยๆนั่นแหละอันนี้จะเล่าให้ฟังคือ มีเพื่อนอยู่ภาคใต้ สมัยเมื่อ20 ปีที่แล้วน่าจะได้มั้ง ไม่ถึงหรอกสมัยม็อบสุเทพใหม่ๆอ่ะ สุเทพเทือกสุบรรณนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นประมาณ10 กว่าปี20 ปีนี่แหละเราก็อีสานเนาะมาทำงานอยู่ในเมืองเราก็ไม่เคยไปภาคใต้ แล้วก็ไม่เคยเห็นต้นทุเรียน แล้วคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าไปกินนะทุเรียนกินแล้วมันจะติด มันก็เหมือนปลาร้านั่นแหละคือได้กลิ่นนี้ก็จะเหม็น ได้กลิ่นนี้จะเหม็น แต่ว่าพอเข้าปากแล้วก็จะอร่อยประมาณนั้นทุเรียนก็เหมือนกันเขาก็บอกอย่างนี้ว่าอย่าไปกินนะ ของมันแพงมันหายาก เราก็ ลองกินดูซะหน่อย มันคงไม่เป็นไรหรอก ก็ลองกินตอนแรกมันก็เหม็นอยู่แต่พอเข้าปากไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน อร่อยหอมหวานมันนั่นแหละ ก็เลยแบบ โอ้มีหน้าล่ะเขาบอกว่าอย่าไปกินเดี๋ยวมันจะติดกินแล้วมันก็ติดใจจริงๆนั่นแหละทุเรียนนะ แล้วทีนี้อยากเห็นทุเรียนก็มีเพื่อนอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ตอนนั้นขึ้นไปรถทัวร์ สมัยนั้นโทรศัพท์ยังไม่มีเฟซมีไลน์มีแค่โทรอย่างเดียวแบบปุ่มกดยังไม่มีแบบเลื่อน ก็ขึ้นไป ก็ขึ้นไปลงที่หลังสวนอำเภอหลังสวน ก็ไปเห็นหมู่บ้านทางแถวที่เขาทำสวนทุเรียนนะ แต่ว่าภาคใต้นี่แปลกเขาไม่ทำบ้านแข่งกันเหมือนทางอีสาน ก็คือไปเห็น มันก็จะเป็นบ้านชั้นเดียว เป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็ก่ออิฐแต่ไม่ได้ฉาบ แต่ไม่ได้ฉาบส่วนมากจะเป็นแบบนั้นหมดเลยอยู่ในป่าในสวนที่ใครที่มัน แต่ถ้าเป็นอีสานนี่มันจะเป็นบ้านสองชั้นแล้วก็อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จะไม่ค่อยกระจายกันแต่ทุกวันนี้ก็กระจายกันออกไปตามที่ทางตามทุ่งนาเหมือนกับภาคกลางนี่แหละ เพราะว่าภาคกลางอยุธยาสุพรรณบุรีก็อยู่ที่นาที่ใครที่มัน แต่ถ้าอีสานนี่จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จะไม่ค่อยแยกกัน แล้วก็ไปเห็นหมู่บ้านทางภาคใต้นี่เขาก็จะอยู่สวนทุเรียนที่ใครที่มัน แล้วเขาก็พาไป เก็บทุเรียนไปขนทุเรียนมาขาย ส่วนมากก็จะมีแต่คนอีสานนั่นแหละเพราะว่าแถวนั้นเขาก็คุยกันแต่อีสานเนาะปนภาษาใต้ อีสานปนกับภาษาใต้ก็ถามว่าเอ้าทำไมมีแต่คนพูดอีสานเขาบอกว่ามาจากแถวศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นั่นแหละ บางคนทำงานรับจ้างเก็บเงินได้ก็ซื้อที่ซื้อทางบางทีไปเจอเนื้อคู่อยู่ที่โน่นก็มีครอบครัวอยู่โน่นไปเลย แถวหลังสวนชุมพร แล้วก็ไปหาบลงมาจากภูเขา คือมัน <laughs> เขามันก็ชันมากนะต้นทุเรียนมันก็อยู่ตามชานเขาเราก็ไม่เคยเห็นเราก็ไปเห็นนั่นแหละครั้งแรก ก็ไปหาบช่วยไปหาบช่วยแล้วก็มันก็ลำบากนะเราไม่เคยทำ เหมือนกับปีนเขานะนั่นแหละไปหาบทุเรียนลงมาจาก ภูเขาเราเอาลงมาใส่รถปิกอัพ แล้วก็จะเอาไปส่งที่ลงก็อยู่ที่ถนนใหญ่ แล้วทีนี้มันก็จะมีคนมาดักอยู่ตามข้างทางต่อรองราคา สมัยนั้นทุเรียน ที่ต้นทางนะ มันอยู่ที่กิโลละ60-70เขาก็จะมาต่อรองว่าเอาให้70ไปลงนี้ไหม เขาก็ถามไปเรื่อยๆนั่นแหละ3-4เจ้าตามข้างทาง ห่างกันบาท2 บาทประมาณนั้นแหละ กิโลหนึ่งอย่างสมมติว่าเจ้านี้ให้69เจ้าถัดไปให้70ถัดไปอีกให้71ถัดไปอีกให้69ให้70อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาลงไหน แล้วก็เอาไปส่งที่โรง เอาไปส่งที่โรงแล้วทีนี้ ตอนผมไปแล้วก็ คือพอไปเห็นทุเรียนเยอะๆนี่มันไม่อยากเลยคือมันเยอะเกิน ถ้ามาผ่าให้กินเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่อยากเลยเหมือนกับ ถ้าของมันไม่ค่อยมีนี่มันเหมือนมันอร่อยมากเลยแต่พอไปเห็นพอมันเยอะๆเป็นกองๆเนี่ยเขาผ่าให้กินเอ๊ะทำไมมันกินได้นิดเดียวเอง แต่ว่าถ้าไม่ไปอยู่สถานที่อย่างนั้นนี่กินได้เป็นกิโล แต่ถ้าไปอยู่ที่มันเจอเยอะๆเนี่ยกินได้ภูสองภู ประมาณนั้นแล้วทีนี้ก็ ตอนกลับก็เขาก็ให้ทุเรียนมา2กระสอบปุ๋ยเนาะ กระสอบละ 4-5 ลูกนี่แหละเอาขึ้นรถไฟมา ไอ้ขึ้นรถไฟมาก็ที่ได้ยินคนบนรถไฟเขาคุยกันว่า เอาผู้ใดว่าเอาบักทุเรียนขึ้นรถไฟบ่ได้ เขายังเอาขึ้นอยู่นะเราก็ไม่รู้นะว่ามันได้ไม่ได้แต่เราก็เอาขึ้นรถไฟมาแล้วนะ2กระสอบ นั่นแหละแล้วก็มาลงบางซื่อแล้วก็ใส่ แท็กซี่มา อันนั้นเป็นประสบการณ์ไปเห็นต้นทุเรียนเนาะมันก็มีทั้งต้นแก่ๆและทีนี้ อ่านคอมเมนต์ ก่อนที่เขาจะประท้วงที่อนุสาวรีย์ชัยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ พวกที่แบบว่าความคิด สองฝักสองฝ่ายเนาะ คนที่ไม่เห็นด้วยก็ หมายถึงว่าพูดยังไงล่ะเรื่องที่ไปบริจาคเงินนะบริจาคเงินให้ม็อบ เขาก็กลัวว่าจะเหมือนม็อบสุเทพอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ คนที่ตอบคอมเมนต์มาเขาก็บอกว่า เงินก็เงินของฉันฉันบริจาคไปเนี่ย 20,000ฉันไม่เดือดร้อนมีกินมีอยู่อะไรสบายเขาก็พูดอย่างนี้เนาะแล้วเขาไปอ่านในคอมเมนต์ก็เลยว่าโอ้ใช่เลยคนที่ไปบริจาคแล้วทีนี้คนที่ทำสวนทุเรียนเขาก็มากรุงเทพแบบว่าให้เราพาเที่ยวที่โน่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย อยากแบบว่า ก็สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนโทรศัพท์มันไม่มีเฟซมีไลน์ไม่มีอะไรให้ดูนั่นแหละ เขาก็มาเที่ยวกรุงเทพบอกว่าอยากจะไปเที่ยวบาร์ไปเที่ยวบาร์แถวพัฒน์พงศ์ แต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่หลายที่เนาะย้ายไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นพัฒน์พงศ์สีลม สุขุมวิทเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยย้ายไปหมดแล้วแต่เขาจะส่งไป แล้วทีนี้เขาก็อยากจะ ไปดูโชว์ ก็เลยพาไปแถวพัฒน์พงศ์นั่นแหละมันก็มีโชว์อาโกโก้ แต่ว่ามันจะไม่เปิดเผยนะมันจะมีหลากหลายโชว์เนาะแต่ที่เขาบอกว่าโชว์เปิดขวดโชว์เป่าลูกโป่งอะไรนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็น โชว์อาโกโก้นี่เขาก็ไม่ปิดประตูหรอกเขาก็เปิดประตูไว้อย่างนั้นแหละให้แขกมองเห็นแล้วก็เข้าไปดูไอ้รูดเสานั่นแหละ นุ่งกางเกงในรูดเสาแล้วก็ ช่วงนั้นมันมีม็อบสุเทพ เขาก็ ชวนเราไปก็บอกว่าไม่ไปหรอกไปเถอะ เขาก็ไปบริจาค 5,000 บริจาคใส่กระสอบให้สุเทพไป 5,000 ก็ คนที่ทำสวนทุเรียนนี่แหละ แต่ว่าคือพูดถึงเขาได้เพราะว่าเขาเสียไปได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้งเสียไปแล้ว ก็เลยเอามาพูดได้ แล้วก็ ตัดตอนไปก็มาพูดถึงเรื่องม็อบล่าสุด คือเราก็เห็นว่าการเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยคนไปเยอะเนาะไปเลือกตั้งกันเยอะแบบถล่มทลาย ก็เข้าใจได้เลยว่า คือในเมื่อเราเป็นระบบประเทศ คนส่วนใหญ่ คือก็ต้องเอาเสียงส่วนใหญ่ถึงเราจะชอบไม่ชอบบางทีคนที่เราเลือกไปเนี่ย คนที่เราเลือกไปเนี่ย มันไม่ได้ ไอ้คนที่เราไม่ชอบได้เยอะกว่า เราก็เฉยๆนะเราเอาตามกติกาอย่างว่าเนี่ย เพราะว่า ถ้าเขาไม่ตั้งระบบขึ้นมา คนส่วนใหญ่มันก็คงแบบโอ้โหคงจะประเทศคงจะวุ่นวายมากเลยฆ่ากันตายเหมือนอะไรนะไอ้เขมรน่ะ มันเขมร ช่วงที่ฝรั่งเศสเขา ปล่อยทิ้ง ตอนที่ฝรั่งเศสเขาคืนก็คือยึดจากไทยไป ยึดจากไทยไปแล้วก็เขมรก็จะมาแย่งชิงอำนาจกัน ที่ฆ่ากันหลังจากที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นั่นแหละคือตอนนั้นผมก็ อยู่ที่ อีสาน ก็ทันอยู่ ตอนที่ เขมรมันแย่งชิงกันอ่ะ แย่งชิงเพราะว่ามันยังไม่เป็นประเทศ ตอนนั้นยังเรียกเขมรแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นกัมพูชา แล้วก็เป็นชื่อ สากลที่เราอ่านว่าคัมโบเดีย คัมโบเดียนั่นแหละ ก็คือฮุนเซนเขาก็มาจากเวียดนามนั่นแหละ เอาเวียดนาม เข้ามาลุยเขมรแดงเนี่ย เขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ล้าน2 ล้านคนเนี่ย ไอ้เราก็นึกจินตนาการไปเนาะ คือมันต้อนคนไปฆ่ายังไงเนี่ย2 ล้านคนเป็นล้านคน เหมือนกับว่าถ้าจี้ไล่ไปเนี่ยก็คงจะไม่มีใครขัดขืนนะ คงจะไม่มีใครกล้าขัดขืน เราก็มานึกโอ้โหคนตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเทียบกับกำลังทหารเนี่ย มันจะไม่มีใครกล้าขัดขืนเลยเหรอ ก็ยังงงอยู่นะ หรือว่าคนสมัยก่อนเขาแบบว่านอนสอนง่ายอะไรประมาณนั้นบอกให้ทำอะไรก็ทำตามหมดปรากฏว่า โดนหลอกไปฆ่า ยิงแล้วก็ถีบลงหลุมหมดเลยถ้าใครได้อ่านประวัตินะตอนนั้นก็อยู่ที่ต่างจังหวัดมันไม่มีสื่อโซเชียลอะไรเหมือนอย่างทุกวันนี้ ก็ฟังจากวิทยุธานินนั่นแหละบ้านนอกสมัยก่อนมันก็มีแค่วิทยุธานิน คือก็ติดตามข่าวตลอดว่าไอ้เขมรเนี่ยต่อไปมันจะเป็นยังไง ก็เหมือนกับว่าเอาใครเข้ามาเคลียร์ หลังจากที่ฮุนเซนมา กับสีหนุก็คือเป็นนายก2 คนสมัยนั้นนะ อันนี้คร่าวๆ เพราะว่าหลังจากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสร็จ เวียดนามก็เข้ามายึด แล้วทีนี้ก็บุกมาถึงช่องบก เพื่อที่จะมายึดอีสานภายใน3 วัน ก็เลยนึกอยู่ว่า โอ้โหถ้าเวียดนามมายึดอีสานได้เนี่ย ก็นึกอยู่ว่าถ้ายึดได้นะ ทุกวันนี้อีสานจะขึ้นกับทางไหน แต่ว่าเวียดนามพอเขายึดเขมรแล้วเขาก็ไม่ยึดเอาเลยนะก็แปลก ทำไมมายึด เขมรได้แล้วทำไมยกให้ฮุนเซน ก็แปลกอยู่นี่แหละ แทนที่จะยึดเอาพื้นที่ไปหมดเลย หรือว่ามีกดดันเห็นเขาบอกอยู่ เห็นเขาบอกว่าถ้าต่างชาติกดดัน กดดันต้องคืน ให้เขมรไปประมาณนั้น แล้วพอคืนให้เขมรไป หลังจากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสร็จใช่ไหม เขมรก็มาฆ่ากันเองเพื่อที่จะแย่งกันเป็นใหญ่ เพราะว่า ยังจัดตั้งเป็นประเทศไม่ได้ จนกระทั่งเมื่อฮุนเซนมา นั่นแหละ ฮุนเซนมาจึง ตั้งเป็นประเทศได้ แล้วทีนี้ก็วนมาถึงเรื่องม็อบล่าสุดนี้อีกอันนี้คือพูดให้ฟังว่า ถ้าย้อนยุคไปโบราณนะก็เข้าใจอยู่ได้ว่าการประท้วงอะไรเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมาย มันก็ต้องใช้กฎหมู่ เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย มันต้องใช้กฎหมู่เพื่อ มันก็จะวุ่นวาย แต่ถ้ามีกฎหมาย มันก็จะไม่วุ่นวายแต่ถ้าย้อนยุคไปอีกมีทั้งกฎหมายมีทั้งม็อบ ก็แสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์มันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าม็อบยืดเยื้อนี่ก็คือว่าวุ่นวาย นั่นแหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไปเลือกตั้งประมาณนั้น เพราะว่าสังเกตได้ครั้งล่าสุดเนี่ย นั่งรถขงรถเข็นพิกลพิการยังไงก็เลือกที่จะไปเลือกตั้งดีกว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ ให้มันเป็นระบบระเบียบสากลประมาณนั้น ก็เหมือนอย่างล่าสุดนี้ใช่ไหม ที่วันนี้ให้เลิกปฏิบัติหน้าที่อันนั้นคือกฎหมายเขาก็มีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปเย้ยวเย้ยวโน่นนี่นั่น กฎหมายเขามีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปปั่นป่วนอะไรประมาณนั้นแหละอันนี้คือในความคิดส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับคนอื่น คนอื่นเอาแล้วแต่ชอบแล้วกันไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่าใครคือใครชอบประท้วงก็ประท้วงไปใครชอบแบบสงบ เอาตามระบบระเบียบวิธีก็เราก็ตามขั้นตอนนั่นแหละผมก็ไปเลือกตั้งทุกครั้งนั่นแหละ แต่ว่ามีม็อบนี้ก็ไม่ได้ไปร่วมก็แค่ผ่านๆไปก็แค่มองๆมันอย่างล่าสุดนี่เราก็นึกอยู่ว่า คือผมไปทำงานบ่าย วันเสาร์นะที่เขาประท้วงที่อนุสาวรีย์ ไอ้เราก็สอดรู้สอดเห็นก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะคนรุ่นไหนที่เขาจะไปประท้วงนะ เพราะว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่นี่เขาก็ไปทางส้มเยอะใช่ไหมเขาก็คงไม่ไปประท้วงหรอกอะไรเงี้ย เราก็สงสัยว่าจะเป็นรุ่นไหนเพราะว่าหัวหน้าม็อบก็มีแต่รุ่นเก่า เราขึ้นรถเมล์ไปเนี่ยขึ้นรถสาย510ธรรมศาสตร์อนุสาวรีย์ชัย เขาก็ต้องกระเป๋าก็ถามอยู่แล้วว่าเอาจะลงที่ไหน เราคนทำงานเราก็ไปต่อรถไฟฟ้าที่จตุจักร ประมาณนั้น แล้วทีนี้ก็เลยสังเกตดูว่าเอ๊ะถ้าใครลงอนุสาวรีย์ชัยก็คงจะไปประท้วงนั่นแหละ ก็เลยมองดูว่าเป็นรุ่นไหนก็ปรากฏว่าที่เซียรังสิตก็มีขึ้นไป2 คนคุณป้าอายุ60แล้วล่ะประมาณจะ60แล้ว เขาบอกว่าไปลงอนุสาวรีย์ชัยแต่งตัวทะมัดทะแมงเราก็รู้แหละอ๋อเขาคงไปร่วมชุมนุมนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็นอกนั้นก็ลงลายทาง จนไปถึง รถไฟฟ้าจตุจักรแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าต่อก็ดูบรรยากาศบนรถไฟฟ้าด้วยนะ ถ้าเป็นสมัยม็อบสุเทพนะ คือเราจะเห็นคนไปประท้วงเยอะมาก ช่วงม็อบสุเทพนะ ช่วงม็อบสุเทพเราก็หอบเงินหนีนั่นแหละตอนนั้นนะ แต่ในใจเราก็เห็นก็ตอนนั้นอยู่ก็นึกอยู่ว่า เอ๊ะทำไมอันนี้ส่วนตัวผมนะไม่ได้ว่าใครนะ ก็นึกอยู่ว่า เอ๊ะเราก็เป็นคนนี่ เราก็ไม่ใช่ควายถึงจะชอบไม่ชอบ ทำไมเราต้องให้เขามาจูงจมูกเรานึกในใจนะ ทำไมเราต้องให้เขามาจูงจมูกด้วย เพราะไอ้คำปลุกปั่นของเขาเนี่ย เพราะว่าคำปลุกปั่นของเขาเนี่ยเราเป็นคนนะเราไม่ใช่ควาย ถึงชอบไม่ชอบเราก็คงไม่ไปทำอย่างนั้นหรอกเพราะว่ามันมีกฎหมาย ที่เป็นระบบระเบียบของประเทศอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นหรอกศาลรัฐธรรมนูญก็ดูอย่างวันนี้สินั่นแหละเขาก็ตัดสินไปอย่างนั้นมันก็มีกฎหมายอยู่แล้วไงก็แล้วแต่เขาจะผิดจะถูกอะไรก็แล้วแต่ แค่ทำให้ถูกต้องตามระบบแค่นั้นเอง แล้วทีนี้พอขึ้นรถไฟฟ้าไปมันก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่เขาวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมาที่สวนจตุจักรนะคือเยอะมากเลยต่อแถวซื้อตั๋วรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์ใครอยากเห็นฝรั่งเยอะๆนะ รถไฟฟ้าหมอชิดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยฝรั่งเยอะมาก แล้วพอขึ้นไปมันก็มีคนไทยไม่เท่าไหร่หรอกจนไปถึงอนุสาวรีย์ชัยเราก็ดูว่ามันจะโล่งไหมคนมันจะออกจากรถไฟฟ้าเยอะไหม ก็ปรากฏว่า ก็เป็นกลุ่มคุณลุงคุณป้าอายุ60กว่า เราก็นึกอยู่ว่าโอ้โห ถ้าฝนตกลงมาต้องมาตากแดดตากฝนอีกไม่ห่วงสุขภาพตัวเองเลยเนาะ เขาก็เดินออกไปเป็นกลุ่ม 5-6 คนนี่แหละ ใส่หมวกแก๊ปก็แต่งตัวแบบทะมัดทะแมงนั่นแหละ จะไปร่วมม็อบ แต่ก็ดีอยู่ก็รอฟังข่าวอยู่ว่า ม็อบเขาจะยืดเยื้อไหมหรือว่าจะแบบเชิงสัญลักษณ์มันก็โอเคนะแล้วทีนี้พอเลิกงาน 5 ทุ่ม ก็ต้องผ่านอนุสาวรีย์อีก ก็นั่งรถเมล์ สาย34รังสิต หัวลำโพง พอมาถึงอนุสาวรีย์ตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็มันก็โล่งแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็เก็บกวาด คือเจ้าหน้าที่เทศกิจแต่ละเขตนะแต่ละเขตนี่เขาก็แบบทำงานเข้มแข็งดี คือเขาจะเตรียมไว้รอเลยเวลามีม็อบมีจัดงานอะไรใหญ่ๆอย่างเช่นที่ เยาวราชจัดงานตรุษจีน ตอนนั้นไปเปิดบูธที่เยาวราช เขากำหนดเวลาแล้วว่าเที่ยงคืนเนี่ยพวกคุณต้องเก็บของอะไรเนี่ย เจ้าหน้าที่เทศกิจเขตสัมพันธวงศ์เนี่ยเขาก็ถือไม้กวาดถือรถขยะอะไรมาจอดรอคือเขาเตรียมพร้อมมากเลยอ่ะ ก็เหมือนกันกับที่อนุสาวรีย์พอมานี่เขาก็เก็บกวาดโน่นนี่นั่นโอ้รวดเร็วมากเลย นั่นแหละอันนี้ก็ สมควรเก็บเวลาแล้วครับเดี๋ยววันหน้า <laughs> ถ้าไม่ง่วงนอนมากเดี๋ยวก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังใหม่ นั่นแหละครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะเนาะนั่นแหละ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ